ขอทีมงานแอ๊ดเทวดาขวัญใจมหาชน จงโชคดี
สาม สอง หนึ่ง ไป
ที่รี่เลย
ล่างฟ้า คอยล่างงามๆ ครับ กำลังได้ 45 นะครับ ครับ หัวไฟแก้มเปิด
นะครับ เบิ่งแนวเพิ่นน่ะยังมีควันนะครับ เบิ่งนะครับ อยู่บ้านนาสมัยเห็นบ่เนาะ
ครับ รอ
เบิ่งอยู่บ้านห้วยแก้งก็น่าจะเห็นนะครับ บั้งนี้นะครับ ขึ้นบ่ไกลนะครับ ลงบ่ไกลแน่นอน บั้งยังติดควันอยู่
ครับ 100 ผ่าน
100 ผ่านไป ยังมีควันนะครับ
ครับ มันเป็นสีดอแดะอยู่เด้อนะครับ ครับ เป็นดอแดะดอแดะนะครับ การเลื่อยการไหลเป็นดอแดะดอแดะนะครับ
ดอแดะดอแดะ ควันจึกจักจึกจัก ดอแดะดอแดะ เดี๋ยวลงมาต่ำกว่านี้อีกก่อน
ครับ เบิ่งกันนะครับ เบิ่งกันไปเรื่อย
ๆ ดูกันไป ที่รี่นะครับ
ควันยังติดมาตลอด 150 ผ่านไป
150 ผ่านไป
ครับ รอให้ควันดับก่อนนะครับ เพราะว่ามันจะเผาอยู่หัวแบบเป็นสีดอแดดอแดจักหน่อยนะครับ ยี่ห้อหางแอ๊ดเทวดา กระเป๋าได้แต่ก็ต้องเบิ่งกันน้ำนะครับเพราะว่ามันเป็นผู้ที่เห็นแต่ก็มีความเบาครับเบิ่งกันไปเรื่อยๆครับ ครับที่ทางลงบ่อไก่นะครับ ที่ทางลงบ่อไก่ เกิดตัวมากับกลุ่มควัน เกิดตัวมากับกลุ่มควันตลอดนะครับเบาแล้ว
ไฟขึ้นตรงนะครับ
เบิ่งกันไปเรื่อยๆ 250ผ่าน
210 ผ่านไป 250แล้ว บังต่อไปใช้จราจร
ครับเบิ่งกันไปเรื่อยๆนะ
โอ้นี่เด้
ครับมันจะมีจังหวะเหลื่อมอยู่เด้อพี่น้องเด้ออยู่ห่างควันนะครับ ห่างควันจางๆนะครับเหนือหมอกควันเข้มๆขึ้นไปนะครับ ให้ความสนใจเบิ่งกันไปเรื่อยๆ เดี๋ยวมันตามมาเดี๋ยวขยับมาจุดตรงไฟดำยางเข้ามาหลังฐานไปเด้อ ไฟดำยางมาหลังฐานไว้นะครับ คอยโยกคอยหมุนตีเป็นวงแคบเบาๆ
โอ้
ครับมันอยู่ตรงนะครับเบิ่งกันไป ครับเวลาในตอนนี้300ผ่านไป
300ผ่านไป
นี่แหละพี่น้องเบิ่งกันเด้อกลุ่มคนดำๆนี่เด้อ เห็นตัวใหญ่ๆนี่ละ เบิ่งกันไป นี่ละ เบิ่งนำกันเห็นนำกัน อาจจะไปกลุ่มควันดำๆลงมานี่นะครับพี่น้อง ต้นต้นนี่ละ เบิ่งกันไป
ครับต่อไฟดำกำลังไป
พี่น้องมึงไปชมตาไล่เลยนะครับตรงมองไฟดำอยู่ในโลกนี้นะครับ ได้ลง
50ผ่าน
นั่น เบิ่งนะครับเบิ่งให้ดีเบิ่งให้เห็น
60ผ่าน
เบิ่งนะครับ
กับโลกเป็นโลกนะครับ
พี่น้องเบิ่ง ตามมันนวลนะครับนี่ใกล้เขานี่พี่น้องไม่ต้องไปแนมไก่นะครับ ไม่ต้องไปแนมไก่
80ผ่าน
เบิ่งนะครับเบิ่ง
หันมาดูหันมาดู90ผ่าน
เบิ่งเลยนะครับดูเลยดูเลย
ครับเบิ่งนะครับเบิ่งใกล้ๆนะครับเบิ่งใกล้ๆครับผม400ผ่าน
เห็นน้ำกันนี่ละเห็นน้ำกันนี่ละ เบิ่งครับเบิ่ง
หันมาดูหันมาดู6 7 8 9 ดีที่ผ่าน เวลานะครับ ตามลงมา ครับ ชัดเจนนำกันเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ลงใกล้ๆ นะครับ 415
415 วินะครับ 415 นะครับ
โอ้ ของเขาดีจริงๆ เห็นโตใหญ่ๆ โตอ้วนๆ
นะครับ มื้อวาน 420